ขอติดข้อล้วเนาะขี่รถขี่รถไปหาใหม่ก็ว่าบอสียกขี่ว่าได้หรอเอาใหม่ไม่ยัง

ไวยกำลังจะเดินอาหารกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนฉันเท่าไหร่ก็ไม่อิม่มระวังติดคอนะพ่อนเอนนม,กม,กมุกนมหม่มุกมมุกสินมุนกไข่มุกโนใหม่ดูว่า เซสมอสมบรณ์สมน่าไห้เมือนเซตสมอดสมน่าไมเดี๋นั่งตื่นนอนเลยนะ ขาตายม่ไ้เด้อทำเม่ตายแน่ตายแน่เไกิน้เรยเนไปหอขอนะมันน้ำมุเนี่ยมายดมาตั้งกระทะเสียด่วาังกเดียบดาดีแค่ลบ้นดีดในพอกันนะมันพอพอแบบทรรมดลาว่าเป็นนี่ฮะัา นี่ยจะตีกูดี่ะตีจะได้กรบอหอดกะรนะทีจดหิงเลยตัดจังตัดจังคือมีแสียะจังเลยเแวตนเสียงถือมเสีไปจังเลยฮะไม่ได้ถือมนแสีนไปจังไลมันจี๊ดเขาหอดกระดดกได้บ่หัไปเรื่งคุณงานแรงต้องหลังแออมดูดซำว่ะลูกคุณ 干活嘞，老朋、嗯嗯嗯